ก่อนจะไปรับชม ผมขอฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เริ่มเรื่องในปี สองพันสี่สิบสี่ ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง ป่าไม้สีแดงกำลังเกิดขึ้น โจนส์ขอให้แรมซี่ไปช่วยโคกับแคสซี่ ซึ่งโจนส์ไม่สามารถดึงพวกเขากลับมาได้ เพราะเครื่องส่งสัญญาณในตัวของพวกเขาพัง จากแรงระเบิดของพาราด็อกซ์ แรมซี่ก็ได้ตอบตกลง โจนส์เลยบอกว่าจะส่งเขาไปก่อนหน้าสองวัน ก่อนเกิดระเบิดพาราด็อกซ์ เป้าหมายคือ โรงพยาบาลจิตเวช มิชชั่นคอส โคกับแคสซี่อยู่ที่นั่น และจะส่งแรมซี่ไปให้ใกล้ที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แรมซี่ถูกส่งมาที่กลางถนน พอหันไปอีกทีก็ถูกรถชน เมื่อแรมซี่ตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาล โดยมีนางพยาบาลอยู่ข้างๆ แรมซี่จึงถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ นางพยาบาลตอบว่าวันที่หนึ่งกันยายน แรมซี่จึงรีบลุกออกจากเตียง แต่ถูกนางพยาบาลห้ามไว้ เพราะแรมซี่ต้องได้รับการผ่าตัดก่อน แต่แรมซี่รอให้นางพยาบาลเผลอ แล้วรีบหนีออกมาโทรศัพท์หาโคที่โรงแรมเอเมอร์สัน แล้วบอกว่ามีเรื่องสำคัญขอคุยกับเจมส์โคหน่อย ซึ่งในขณะนั้นแคสซี่กำลังโดนพนักงานต้อนรับแขกไล่ แต่โคก็มาห้ามไว้ ระหว่างที่โคกำลังคุยกับแคสซี่ พนักงานก็ยกโทรศัพท์มา และนั่นก็คือแรมซี่โทรมานี่เอง แต่เมื่อโครับสายก็ไม่มีเสียงพูดอะไรออกมา เพราะแรมซี่ถูกนางพยาบาลห้ามไว้ไม่ให้ใช้โทรศัพท์ และฉีดยาสลบเพื่อที่จะไม่ให้แรมซี่หนีไปไหน เรื่องราวของโคกับแคสซี่ก็ดำเนินต่อไป นั่นก็คือไปที่งานฉลองของทหาร แล้วคุยกับนายตำรวจ ตามผู้ส่งสารไปแต่ไม่ทัน แล้วแรมซี่ก็ตื่นขึ้นมาในวันที่สองกันยายน คือวันที่จะเกิดระเบิดพาราด็อกซ์ ซึ่งแรมซี่จะรอช้าไม่ได้แล้ว จึงปลอมตัวแล้วรีบออกจากโรงพยาบาล ในขณะนั้นโคกับแคสซี่บุกไปถึงห้องลูกชายของคอฟอร์ส เมื่อแรมซี่มาถึงก็รีบไปที่ห้องเพื่อมาหาโค แต่เมื่อมาถึงโคก็ไม่อยู่แล้ว กลับกลายเป็นผู้ส่งสารที่เดินเข้ามา และเธอก็แปลกใจว่านักท่องเวลามาที่นี่ได้ยังไง พร้อมบอกแรมซี่ว่านายมาที่นี่ได้ยังไง วัฏจักรของนายสิ้นสุดไปแล้ว แรมซี่บอกว่าวัฏจักรเดิมได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว และเขาจะแทรกซึมเข้าไปทำลายพวกของโค แต่ผู้ส่งสารไม่เชื่อ จึงจับแรมซี่ใส่กุญแจไว้กับท่อ แล้วจากไป สุดท้ายแล้วก็เกิดระเบิดพาราด็อกซ์ แรมซี่ก็ได้พยายามดิ้นหลุดออกมา แต่ตำรวจก็ได้มาที่เกิดเหตุ และจับโคกับแคสซี่ไป เพราะเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าคอฟอส แล้วนายตำรวจก็นำโคไปสอบปากคำที่โรงแรมแห่งหนึ่ง โคถูกซ้อมอย่างหนักเพื่อให้คายความลับออกมา ว่าโคเป็นใครกันแน่ โคจึงหันไปถามกับแคสซี่ว่าทำไมพวกเรายังไม่ถูกดึงตัวกลับไป นายตำรวจก็ถามว่าดึงตัวกลับไปหมายถึงอะไร แต่โคก็ไม่ได้ตอบอะไร ทันใดนั้นแรมซี่ก็พังประตูเข้ามาช่วยโคกับแคสซี่ พร้อมบอกว่าเครื่องติดตามตัวของพวกเขามีปัญหา โจนส์เลยส่งเขามาช่วยให้กลับไปปี สองพันสี่สิบสี่ แต่โคบอกว่าเขายังกลับไม่ได้ ต้องตามหาผู้หญิงที่ฆ่าคอฟอร์สก่อน เมื่อนายตำรวจได้ยินพวกโคคุยกัน ก็ถามว่าปี สองพันสี่สิบสี่ คืออะไร โคเลยหันมาฟาดจนเขาสลบไป จากนั้นพวกโคก็กลับมาที่โรงแรม เพื่อปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อ ส่วนแรมซี่ขอตัวไปลงโฆษณาในหนังสือพิมพ์ เพื่อให้โจนส์ที่อยู่ในปี สองพันสี่สิบสี่ ดึงกลับไป ส่วนโคอยากอยู่ต่อ เพื่อที่จะสืบว่าผู้ส่งสารมีแผนอะไร ถึงมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นี้ และเมื่อโคหยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน ก็เห็นข่าวว่าผู้ส่งสารนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล โคจึงรีบไปหาเธอทันที เมื่อมาถึงก็เจอกับนายตำรวจอีก แต่รอบนี้นายตำรวจขอพูดกันแบบดีๆ ทั้งเรื่องฆ่าคอฟอร์ส และเรื่องระเบิดที่โรงพยาบาล และเรื่องปี สองพันสี่สิบสี่ โคบอกว่าเขาอยากเล่าให้ฟังนะ แต่มีเวลาไม่มากแล้ว บอกได้แค่ว่าผู้หญิงที่รักษาตัวอยู่กำลังจะทำลายโลกนี้ โคจึงขอเข้าไปคุยกับเธอ นายตำรวจก็ทำหน้าตกใจ แต่ก็พาโคไปหาผู้หญิงคนนั้น เมื่อโคเข้ามาในห้อง ผู้ส่งสารก็บอกว่าหน้าที่ของเธอจบแล้ว เธอควรจะตายตั้งแต่ตอนระเบิดพาราด็อกซ์ แต่ท่านพ่อสร้างเธอมาดีเกินไป โคจึงถามว่าเธอทำให้เกิดพาราด็อกซ์ไปทำไม ผู้ส่งสารตอบว่าเพื่อที่จะหยุดยั้งการทำลายล้าง อันโหดร้ายของกาลเวลา และปลดปล่อยความเป็นนิรันดร์ เมื่อเธอพูดเสร็จก็ลุกขึ้นมา และจัดการกับพวกโค แต่เธอก็ไม่สามารถที่จะฆ่าโคได้ เพราะท่านผู้เห็นเหตุการณ์ได้กล่าวไว้แล้ว จากนั้นเธอก็จากไป โคก็ได้กลับมารวมตัวกันที่โรงแรมเอเมอร์สัน แต่นายตำรวจก็อยากจะเข้าใจเรื่องทั้งหมด เพื่อที่จะช่วยพวกโคได้ โคเลยบอกว่าสักวันหนึ่งต้องได้ช่วยแน่ จากนั้นพวกโคก็หายไปต่อหน้านายตำรวจ เพราะโฆษณาในหนังสือพิมพ์ที่บอกพิกัดและเวลาที่เรมซี่ลงโฆษณาไว้ทำให้โจรดึงกลับมาได้ นายตำรวจถึงกับตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น ในปี สองพันสี่สิบสี่ หลังจากที่ส่งแรมซี่ไปช่วยโค โจนส์ได้ออกไปสำรวจด้านนอกฐานทัพ ในป่าเริ่มมีใบไม้สีแดง และซากศพที่ถูกผลพวงจากแรงระเบิดพาราด็อกซ์ เมื่อโจนส์หันไปดูรอบๆ ก็เห็นกลุ่มบุตรีที่มีเจนนิเฟอร์เป็นผู้นำจ้องอยู่ โจนส์จึงขอเข้าไปคุยกับเจนนิเฟอร์ เธอบอกว่าที่เข้ามาคุยเพราะโคเคยบอกว่าเจนนิเฟอร์มีอะไรเป็นพิเศษ สามารถเชื่อมโยงกับกาลเวลา มีในสิ่งที่โจนส์ไม่มี เจนนิเฟอร์จึงบอกว่าโจนส์ไม่รู้ว่ากาลเวลาทำงานยังไง แต่เธอจะแสดงให้โจนส์ได้เห็น แล้วหยิบใบไม้สีแดงมาบดและละลายในน้ำให้โจนส์ดื่ม เมื่อโจนส์ดื่มเข้าไปก็ตกอยู่ในภวังค์ แล้วถูกดึงมาที่ป่าแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีเจนนิเฟอร์วัยสาวยืนอยู่ เจนนิเฟอร์เล่าว่าลิงที่ฉลาดฉลาดได้วิวัฒนาการเป็นมนุษย์ โดยที่พึ่งพากาลเวลา และกาลเวลาก็ต้องการ Primary ที่เปรียบเสมือนฟันเฟืองที่มีชีวิต คอยขับเคลื่อนกาลเวลาให้มีความมั่นคง แล้วถ้ามีใครทำลาย Primary ฟันเฟืองก็จะพังลง แล้วเวลาก็จะหยุดเดินและพังทลายลง ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ไม่มีปัจจุบัน ไม่มีการเกิด ไม่มีการตาย ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดจบ เมื่อโจนส์ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้ก็รีบกลับฐานทัพ จากนั้นด็อกเตอร์แอดเลอร์ก็ได้เอาพิกัดมาจากหนังสือพิมพ์ให้โจนส์ดู จากนั้นพวกเขาก็ดึงโคกลับมาได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นายตำรวจได้มาที่ห้องพักของโคที่โรงแรมเอเมอร์สัน หลังที่โคถูกดึงตัวกลับไป และได้หยิบรูปคู่โคกับแคสซี่ขึ้นมา พร้อมกับเขียนว่า มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย วันที่ หนึ่ง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ที เอช คอฟอร์ส ไว้ข้างหลังรูปแล้วจากไป ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ผู้ส่งสารในวัยชราที่กำลังจะตาย ได้เรียกลูกชายมาและให้คำแนะนำครั้งสุดท้าย โดยบอกว่าท่านผู้เห็นเหตุการณ์ได้กล่าวไว้แล้ว ว่าหน้าที่ของแม่ได้จบลงวันนี้ แต่ของลูกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น กลุ่ม สิบสอง วานรจะเป็นคนชี้นำทางให้ลูก จงศรัทธา เมื่อท่านผู้เห็นเหตุการณ์ได้เอ่ยปากไว้แล้ว เมื่อพูดจบผู้ส่งสารก็สิ้นใจ ในปี สองพันสิบหก เจนนิเฟอร์ตัดสินใจจะเข้ารับการรักษา อาการเห็นภาพหลอนและเสียงคนพูดในหัว โดยมีลูกชายของผู้ส่งสารมองอยู่ และนั่นก็คือชายร่างโย่งนั่นเอง เอาละครับ ก็ได้จบกันไป ความจริงที่โจนส์ได้รับรู้ว่ากลุ่ม สิบสอง วานรนั้นต้องการที่จะฆ่าไพรมารีเพื่อที่จะทำลายกาลเวลาทำให้เกิดป่าไม้สีแดงขึ้นตามที่มันต้องการ โจนส์จะมีแผนการหยุดยั้งมันหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ